สวัสดีครับ พบกับการรายงานข่าวประจำสัปดาห์ สรพหก รายงานข่าวโดยนายศักรินทร์ เชี่ยวชลิต นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ ผลการปฏิบัติงาน สรพหก รับคำร้องลูกจ้างตามกฎหมายจำนวน ห้ารายหกคน เป็นเงินจำนวน สามแสนหนึ่งหมื่นสามพันสามสิบเอ็ด บาท ยี่สิบ สตางค์ และลูกจ้างได้รับสิทธิตามกฎหมายจำนวน สี่รายสี่คน เป็นเงินจำนวน สองหมื่นเก้าพันสองร้อย บาทถ้วน โดยในสัปดาห์นี้ สรพหก ได้สร้างการรับรู้จำนวนสองเรื่อง เรื่องที่หนึ่ง เรื่องลูกจ้างลาออกไม่บอกกล่าวล่วงหน้านายจ้างผิดหรือไม่ เรื่องที่สอง นายจ้างเลิกจ้างลูกจ้างเพราะทำงานไม่ได้ตามเป้า สามารถทำได้หรือไม่ ผ่านสามช่องทาง ช่องทางที่หนึ่ง เฟซบุ๊ก สำนักงาน มีผู้ติดตามจำนวน หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสี่ คน ช่องทางที่สอง ไลน์ Application จำนวน หก กลุ่ม สมาชิกจำนวน หกร้อยห้าสิบ คน และช่องทางสุดท้าย ทางเว็บไซต์สำนักงาน ประจำสัปดาห์นี้มีผู้ติดตามทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด ครั้ง วันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกห้า นางศิรินาถบุญเนตร ผอ.สรพหก ได้มอบสื่อสร้างการรับรู้การป้องกันการเข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด โดยมีนายจ้างสถานประกอบกิจการจำนวน สาม แห่งได้แก่ บริษัท เอ็ม แอล Development จำกัดมหาชน บริษัทร้านสหกรณ์กรุงเทพจำกัดสาขาลาดหญ้า และบริษัทไทยเบเวอเรจโลจิสติกส์จำกัด โดยได้มีการประชาสัมพันธ์ การสร้างการรับรู้และภูมิคุ้มกันการเข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด รวมถึงการมีส่วนร่วมในการเฝ้าระวังปัญหายาเสพติด ให้ลูกจ้างได้รับทราบจำนวน สี่ร้อยห้าสิบสาม คน วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกห้า เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที นางศิรินาถบุญเนตร ผอ.สรพหก ได้มอบหมายให้นางสาววรารัตน์เสนาใจ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวรุจภาฉายสิว นักวิชาการแรงงาน เข้าร่วมประชุมกรมประจำเดือน มกราคม สองห้าหกห้า โดยมีนายนิยมสองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุม สนิคมจันทรวิทูล ชั้น ห้า กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ผ่านระบบทางไกล ผ่านจอภาพ วิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ทั้งนี้ สรพหก จักได้นำข้อมูลและแนวทางต่างๆ จากการเข้ารับการประชุม ประจำเดือนมกราคม สองห้าหกห้า ในครั้งนี้ มาปฏิบัติและใช้เป็นแนวทางในการทำงานในหน่วยงานอย่างเคร่งครัดต่อไป ผู้ที่สนใจสามารถคลิกเข้าชมรับฟังข่าวสารและติดตามรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แอเรียซิก ดอท เลเบอร์ ดอท จีโอ ดอท ที เอช เฟซบุ๊ก สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกรุงเทพมหานครพื้นที่ หก ศักรินทร์ เชื้อชลิต รายงาน
กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน